สวัสดีเพื่อนๆในช่อง Dollar Boyz Thailand ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมอีกแล้วนะครับ ซึ่งน้ำหอมวันนี้ที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นน้ำหอม เป็นแบรนด์ รถยนต์ Super car นะครับ ที่ เรียกว่าคนทั้งโลกน่าจะรู้จัก แบรนด์รถยนต์นะครับ แบรนด์นี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นั่นก็คือ Ferrari นั่นเองนะครับ Ferrari ก็เป็นแบรนด์ รถยนต์ Super car นะครับจากประเทศ Italy นะครับ ก็ผมได้ คอลเลกชันนี้มานะครับเป็นน้ำหอมของ Ferrari นะครับ อันนี้เนี่ย ผมได้มา2สีเลยนะครับ ก็มีสีแดงกับสีดำนะครับ Ferrari นะครับที่เป็นรุ่น Scuderia นะครับ ก็มีสีแดงนะครับ Red แล้วก็อันนี้เป็น Black นะครับ สีดำนะครับ สีแดงเนี่ยจริงๆว่าก็ถือว่าเป็นสี original ของ Ferrari เลยนะครับ ก็เรียกว่า Ferrari เนี่ยเป็นแบรนด์ รถยนต์ Super car ที่มันเหมาะกับสีแดงมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ มีโลโก้ ม้าลำพองนะครับ Ferrari นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียน Scuderia Ferrari นะครับ Red นะฮะเป็นน้ำหอม อันนี้เป็นขวดขนาด 75 มิลลิลิตรนะครับ 75 มิลลิลิตรนะครับ โอเค ด้านบน นะครับ ฝาก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านใต้นะครับของกล่อง เห็นไหมครับ ก็จะเขียน made in ครับ นี้ made in Italy เลยนะครับ นี่เป็นด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์ ของ Ferrari นะครับ เป็น Official Product ด้านหลังกล่องนะครับ เอาละ เปิดกล่องดู นี่เป็นครั้งแรกนะครับ นี่คือ Unbox นะครับ Unbox เลยนะ โอ้ ข้างในก็เป็นขวดสีแดงครับ ก็สมชื่อครับ ว่าขวดนี้มันเป็น Red ก็ขวดสีแดง ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็บรรจุแค่ขวด น้ำหอมอย่างเดียวนะครับ นี่หน้าตาของขวด นะครับ Scuderia Ferrari นะครับ Red นี่ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นะขนาดของขวดก็เทียบกับฝ่ามือผมแล้วกัน ฝ่ามือผมก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ เป็นฝ่ามือผู้ชาย กลางๆอ่ะธรรมดาทั่วไปนะครับขวดก็ประมาณนี้เลย ถ้าเทียบกับฝ่ามือนะครับ ก็ไม่เล็กแหละไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ ขวด บอกไม่ถูกเลยเป็นแก้วเหรอเป็นแก้วนะ ขวดแก้วแต่ว่ามันไม่ใสนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็น เนี่ยสีแดงมันจะเป็นสีแดงแบบ สีแดงด้านนะครับสีแดงด้าน คือขวดมันจะไม่เงาอ่ะ ตัวผิวของสีเนี่ยสีแดงมันจะไม่ได้เป็นเงานะครับมันจะเป็นสีแดงแบบด้านๆนะครับ อันนี้ไม่ได้สกรีนนะโลโก้ Ferrari ตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้สกรีนนะครับถ้าสังเกตถ้าเห็นถ้าดูจากด้านข้างเห็นไหมครับ จะเห็นว่ามันเป็นนูนขึ้นมาเนี่ยโลโก้ตรงนี้จะนูนขึ้นมานะครับมันเป็นเหมือนเป็น ตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นยางนะครับเป็น บอกไม่ถูกเลย มันไม่ใช่พลาสติกนะมัน feel มันเป็นยางใสๆอ่ะ นะครับก็เป็นโลโก้ ม้าไอ้เฟอร์รารี่เนี่ยแล้วก็เหมือนเป็นซิลิโคนเหรอคล้ายๆเป็นซิลิโคนยางใสๆนะครับเป็นนูนเนี่ยแล้วก็เขาก็แปะเข้าไปที่ตัวขวดนะครับ ผมว่าก็สวยดีนะโอเคเลยนะ ข้างใต้ครับข้างใต้อันนี้ ไม่มีสติกเกอร์นะ ที่เห็นเป็นตัว หนังสือตัวอักษรเนี่ย อันนี้มันจะมีเขียนว่า made in Italy นะครับเห็นไหมครับ made in Italy อันนี้มันเหมือนเป็น สกรีนน่ะ ใช่เป็นการสกรีนนะครับสกรีนที่ตัวขวดเลย โอเค ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเกลี้ยงๆนะครับ รอบๆก็ไม่มีอะไรเกลี้ยงๆหมด นะจะมีแค่ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ตรงก้นขวดแค่นั้นเองนะครับ ฝาก็ดึงขึ้น ไม่รู้กลิ่นเป็นยังไงนะผมก็ ยังไม่ได้ทดสอบกลิ่นนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นขวดของสีแดงนะครับ ถ้าให้ผมเดานะผมว่าสีดำเนี่ยน่าจะเป็นขวดทรงเดียวกัน ผมคิดว่าน่าจะชัวร์ใช่แน่นอนนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยแกะเลยนะขวดสีดำนะครับ ผมก็ยังไม่เคยแกะแต่ถ้าให้เดาเนี่ยเนื่องจากว่ามันดูแล้วมันเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับเพียงแต่เขาแบ่งเป็นสีแดงกับสีดำเนี่ย นะถ้าให้ผมเดาผมว่าสีดำเนี่ยขวดก็น่าจะเป็นแบบเดียวกับสีแดงนะครับ น่าจะต่างกันแค่สีแค่นั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู สีดำกันนะครับ สีดำก็เหมือนกับสีแดงเลยเนาะ นะรูปแบบของกล่องนะครับ ก็มีโลโก้ปุ๊บมีชื่อนะแล้วก็เขียนว่า black นะครับขนาดเท่ากัน โอเคด้านข้างไม่มีอะไรนะครับด้านบนไม่มีอะไร ด้านข้างนี้ก็โลโก้ ด้านหลัง ดูขวดเลยดีกว่า เปิดดูขวดกัน ดูซิจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม เห็นไหมครับ ผมว่าแล้วเห็นไหม มันเป็นซีรีส์เดียวกันเนี่ยผมก็เลยคิดว่าขวดต้องเหมือนกันแน่นอนน่าจะต่างกันแค่สีแล้วก็ใช่จริงๆครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เทียบกันเลยอ่ะ นี่เห็นไหม เป็นขวดเหมือนกันครับเหมือนกันเลย เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับต่างแค่สีแค่นั้นเอง นะครับแล้วแต่คนชอบนะว่าจะชอบสีแดงหรือชอบสีดำนะครับ เนี่ยแบบเดียวกันเลยครับ เป็นโลโก้นูน เป็นเหมือนเป็นซิลิโคนใสนะครับเหมือนกันครับ Scuderia Ferrari นะครับ Black ข้างใต้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ มี เขียนว่า สกรีน Made in Italy นะครับ ปุ๊บ โอเคครับก็เหมือนกันทั้งสองสีนะครับ ในส่วนของขวด อ้าวทีนี้ก็มาดูราคานะครับ ก็ทั้งสองขวดเนี่ยผมได้มาราคาเท่ากันนะครับ นี่ ผมได้มาในราคา14เหรียญ99เซนต์นะครับ 14.99 ก็ตีว่า15เหรียญนะ โอเคครับนี่ก็เป็น น้ำหอมนะครับของค่าย รถ Super car นะครับ Ferrari นะครับรุ่น Scuderia นะครับผมก็ได้มา2สีแดงแล้วก็ดำนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกับผมโจ้นะครับ Dollar Boyz Thailand คลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม